ค่ะ ขอโอกาสสอบถามพระอาจารย์ค่ะ อย่างนักปฏิบัติที่มีอารมณ์โทสะจริต เป็นคนที่เวลามีอะไรมากระทบก็ตาม หรือเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตาม หรือแม้แต่ได้ยินได้ฟังอะไรมา จะเก็บมาเป็นอารมณ์ แล้วก็ปรุงจนเป็นอารมณ์ แล้วก็ตามมันไม่ทัน แล้วในเวลาภาวนาทำความรู้สึกตัวอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตอนขณะเดินหรือขณะที่นั่งยกมือก็ตาม มันจะมีเรื่องราวที่มันฝังอยู่ในใจ ฝังอยู่ในความคิดเรา เราก็มาคิดซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดเป็นอารมณ์ความไม่พอใจขึ้น ซึ่งหนูมองว่ามันเป็นการที่ว่าขวางทางการปฏิบัติมาก แล้วก็มันมีจิตที่รู้สึกว่าชาตินี้เราคงจะได้ไม่ถึงไหน เพราะว่าด้วยอารมณ์ของเราที่มาอาจจะมาเป็นตัวขวางในเส้นทางนี้ค่ะ
อารมณ์พวกนี้มันมีในคนทุกคน มันมีในนักปฏิบัติทุกคนในเบื้องต้นที่ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงในระดับหนึ่งได้ เป็นทุกคนนะแม้กระทั่งพระก็เป็น การปฏิบัตินี่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นโยมเป็นพระนะที่จะต้องเจอกับอุปสรรคสิ่งเหล่านี้เพราะอะไร เพราะความเคยชินความปรุงแต่ง คนที่เป็นโทสะจริตเนี่ย จะค่อนข้างที่ชอบเป็นอะไรที่ถูกต้องนะหลักๆเลยนะส่วนมากนะจะชอบอะไรที่ถูกต้องอะไรไม่ถูกต้องคือคนที่ปฏิบัติธรรมมันจะมีอารมณ์แบบนี้อยู่แล้วคือชอบความถูกต้องนะมีคุณธรรมในใจอยู่แล้วมันถึงจะเป็นอยากที่จะปฏิบัติคือคุณธรรมในจิตใจมีทีนี้จะชอบความถูกต้องซึ่งในสังคมของเราทุกวันเนี่ยมันไม่มีหรอกความถูกต้องอ่ะแม้กระทั่งถือเข้าวัดกันทุกวันมันก็ยังไม่มีความถูกต้องเลยกลับไปมันก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมการนินทานู่นนี่นั่นไปเพราะฉะนั้นเราจะหาความถูกต้องจากข้างนอกมันไม่มี วิธีการแก้ปัญหาก็คือ อะไรที่กระทบมากๆเราอันดับแรกเราทนไม่ไหวเราหลีกเลี่ยงก่อนอย่างเช่นอีกคนคนเนี้ยมันสร้างแต่ปัญหาตรงนี้หลีกเลี่ยงนะหลีกเลี่ยงในตนไปหรือไปวัดพระก็ชอบขู่นั่นขู่นี่ไอ้นั่นบาปไอ้นี่บาปอะไรเงี้ยไม่ต้องเข้าฮะอยู่บ้านนะวิธีการคืออย่าไปเอาทุกข์ฮะอย่าไปหาทุกข์ถ้าวัดไหนเขาไม่ได้ขู่ก็ไปวัดนั้นนะฮะวัดไหนขู่ไม่ต้องไปฮะง่ายๆเลยฮะคือการหาเราจะปฏิบัติเราจะออกจากทุกข์ไม่ใช่ไปเพิ่มทุกข์เพราะฉะนั้นใครพูดให้ทุกข์อย่าไปฮะเพราะขั้นแรกเรายังไม่มีกำลัง นี่เป็นพื้นฐานขั้นต้นเลย เราพูดไม่ได้อวยใครไม่ได้อิงใครไม่ได้สนใจหรอกว่าอะไรเราพูดความจริงนี่แหละเพราะฉะนั้นพอเข้าไปไอ้นี่ก็บาปไอ้นี่ก็บาปจะเข้าไปทำไมมันบาปอยู่บ้านไม่บาปฮะเพราะฉะนั้นปฏิบัติง่ายกว่าในอันนี้พูดตรงๆเลยทีนี้พอเวลาเราปฏิบัติธรรมแล้วมันมีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาจากเรื่องราวต่างๆตรงนี้ตรงนี้ทั้งๆที่เราไม่ได้ผิดก็ตามอ่ะตรงเนี้ยให้เราคอยเตือนตัวเองว่าเรากำลังจะเดินทางไปในที่ที่มัน คนบนโลกที่เขาไม่ไปกันนะ เส้นทางความพ้นทุกข์เส้นทางที่พระพุทธเจ้าบอกไว้มันเหนือคนบนโลกนี้ทั้งหมดเลยนะ คนที่จะไปนิพพานเนี่ยหรือว่าปรารถนาความพ้นทุกข์อ่ะมันเหนือสัตว์โลกอีกตั้งเท่าไหร่อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะไม่กระทบอะไรเลยอ่ะมันไม่มีมันต้องกระทบอยู่แล้วฮะแต่ คำว่าฟ้าหลังฝน คำว่า เมื่อมืดที่สุดแล้วเมื่อถึงที่สุดมันแล้วมันตีกลับอะคำเนี้ยธรรมะมันเป็นอย่างนี้จริงๆฮะ เมื่อถึงที่สุดของมันจิตมันจะพลิกฮะเพียงแต่เราสะสมสะสมสะสมคือสะสมความรู้สึกตัว สะสมสติ สะสมสติ สติมาปัญญามี สติมาปัญญามีสมาธิมามันก็ได้แค่สมาธินะ สมาธิมาปัญญามีไม่เคยมีใครพูดนะฮะ ให้เริ่มจากสติ ที่นี่สอนสติ และที่นี่สอนในหลักของสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย ให้รู้กายก่อนอันนี้แบบคล้ายๆไกลๆไปให้รู้จักการปฏิบัตินะให้รู้กายให้รู้กายให้รู้กายมากๆรู้กายอยู่กับกายอย่าเอาจิตออกนอกสิ่งภายนอกทั้งหมดไม่ใช่ธรรม และไม่สามารถจะเอาเราออกจากทุกข์ได้ มันคิดเราก็รู้กายสมมติเราดูลมรู้ลม รู้กายรู้แขนรู้ขาเคลื่อนขยับไปแต่ให้เพิ่มตรงที่ว่า มันแตะสัมผัสอะไรให้เรารู้ไปด้วยเราจะเอาเฉพาะกายเคลื่อนไปถ้ากายเคลื่อนไปดิทำจนตายก็ไม่ได้อะไรฮะ มันจะต้องมีผัสสะ มันต้องมีเวทนากายเดินกายสัมผัสอะไรต้องรู้ด้วยฮะ ต้องมีสติสัมปชัญญะตรงนี้คือกายสัมผัสอะไรให้รู้ถ้ามันคิดมันลากไปก็พยายามรู้กายให้ชัดรู้กายให้ชัดถ้ากายชัดจิตจะชัด ถ้ากายชัดความคิดมันจะหายไปให้เราชั่งน้ำหนักตรงนี้ถ้าความคิดยังลากเราไปได้เนี่ยแสดงว่า กายเรายังไม่ชัดให้เพิ่มจุดไปเพิ่มจุดไป2จุด3จุด4จุดหรือแต่แท้กายจุดจนกระทั่งมันเริ่มเห็นรวมๆได้เห็นรวมๆได้ เหมือนเห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นหุ่นเป็นอะไรเดินอยู่ แล้วก็ให้มีความรู้สึกด้วยกระทบพื้นลมปลิวมาถูกผิวเราบางทีเราห่มผ้าอยู่เงี้ยข้างในมันรู้สึกเย็นๆเนี่ยคือเรียกความรู้สึกฮะ มันเป็นความรู้สึก ถ้าใครมันยังรู้สึกตัวไม่เป็นก็ ลอง หาวิธีการที่อะไรที่มันเป็นอย่างเช่นน้ำแข็งอย่างเช่นไฟอุ่นๆอย่างเช่นอะไรก็ได้ให้มากำและให้เรารู้ว่า มันเป็นความรู้สึกอันนี้ความรู้สึกเราไม่ได้คิดเอาสิ่งที่เราไม่ได้คิดเอานั่นคือความรู้สึกฮะ แต่ถ้าเราคิดว่าอันนี้ใช่ความรู้สึกไหมอันนั้นไม่ใช่ฮะ ให้จับหลักตรงนี้ให้ได้แล้วเส้นทางมันจะง่ายส่วนเรื่องความคิดอารมณ์ต่างๆให้มากลับมาฐานกายให้ชัดแล้วก็อย่าไปน้อยใจอย่าไปท้อถอยว่า เราจะไม่ได้นู่นนี่นั่นมันหลอกเราอะ กิเลสมันก็ทำหน้าที่ของมันนะฮะ มันทำหน้าที่ของมันเพื่อจะหลอกเราไม่ให้เข้าเส้นทาง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้กลไกของมันว่า มันพยายามทำทุกวิถีทางให้เราเลิกทำเบื่อหน่าย เกลียดในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้ว่ามันยากนู่นนี่นั่นธรรมะไม่ได้ยากเลย เราหัวเป็นประกันเลยธรรมะไม่ได้ยากมาฝึกกับเราเนี่ย2 วันวัน2 วันบางทีวันเดียวบางทีชั่วโมงเดียวเห็นความคิดได้เลยฮะ แต่ไปฝึกสายอื่นวิธีอื่นนะ ฝึกเป็นปีฝึกหลายปียังไม่รู้จักความคิดเลยฮะแล้วความคิดมาจากไหนไม่สามารถเห็นได้แต่ฝึกกับเราเนี่ย วันเดียวจะให้เห็นได้เลยว่าความคิดมันมาจากไหน ท้าทายเราจะท้าทายในคลิปนี้เลยว่าฝึกกับเราเราสามารถทำให้เห็นความคิดได้ ง่ายๆนะก็เป็นเทคนิคบอกว่าให้จำไว้ว่าแม้แต่วินาทีเดียว ก็เป็นอดีต อย่าไปใส่ใจอย่าไปดึงอะไรมาอย่าเอาจิตออกนอกถ้าเราสนใจกับกายสนใจกับอารมณ์ความรู้สึกของเรา เอาแค่ความรู้สึกเบื้องต้นเอากายเป็นฐาน เอากายเป็นฐานแค่นี้มันก็จะลากอะไรไปได้ยากแล้วแต่ถ้าเกิดเราไปเอาตำราอ่านนั่นฟังนี่ มันจะทำให้เราไหลไปตามอย่าไปฟังธรรมะเยอะอย่าไปฟังธรรมะเยอะเอาขั้นต้นให้ได้เราเรียนป.1 ก่อนเลยไม่ต้องไปรู้ป.2 ป.3 ป.4 ฮะไม่ต้องไปรู้รู้มากโง่มากฮะ รู้มากขวางทางเราฮะ เพราะธรรมะ เป็นสิ่งที่รู้ก่อนไม่ได้รู้ก่อนแล้วมันจะปรุง มันจะบล็อก มันจะขังแล้วมันจะขวาง เราไม่ให้เข้าเส้นทางได้ แต่คนอื่นเขาจะพูดไงช่างเขาแต่เราได้ประสบการณ์ของเราเอง ตรงๆไม่มีการมาเมคเมิร์กนู่นนี่นั่นใครอะไร ธรรมะรู้ก่อนไม่ได้ฮะถ้ารู้ก่อนเรียบร้อยฮะเสร็จฮะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้